มันคือแผ่นจารึกโบราณ ที่ถูกเชื่อว่าเคยมีอยู่จริง บางคนเชื่อว่ามันเก่าแก่ไม่น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน ปีก่อนจะมีคริสต์ศักราช หลักฐานที่พบมีแต่ข้อความที่ยืนยันการเคยมีอยู่ของมัน นักเล่นแร่แปรธาตุชาวยุโรปเชื่อว่าหากไขปริศนาข้อความเหล่านั้นได้ พวกเขาจะเข้าใจจักรวาลได้มากกว่านี้ บางคนเชื่อว่ามันถูกจัดทำโดยมนุษย์ต่างดาวโบราณ เพราะเขานำมันกลับบ้านไป จึงเหลือมันไว้เพียงข้อความเหล่านั้น แผ่นจารึกมรกตของเฮอร์มิสหรือของทอธมันคืออะไรกันแน่ มิติที่หกคลิปนี้เราจะพูดถึงสิ่งนั้น แผ่นจารึกมรกตของเฮอร์มิส Emerald Tablets พวกเขาเชื่อว่ามันเคยมีอยู่จริง แถมอายุก็น่าจะเก่าแก่กว่า สามหมื่นหกพัน ปี ใครกันที่บอกว่ามันเก่าแก่ขนาดนั้น ตกลงมันคือจารึกเกี่ยวกับอะไร ซ่อนปริศนาใดๆเอาไว้ในส่วนลึกหรือเปล่า วิจารณญาณคงต้องมาพร้อมกับจานข้าว เราจะเล่าไปให้ถึงต้นตอของมัน เพื่อจะได้มาดูกันต่อไปว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ เซอร์ไอแซคนิวตันเขาเป็นนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักปรัชญา นักเทววิทยา และนักเล่นแร่แปรธาตุชาวอังกฤษ บันทึกของเขามากมาย ปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องสมุดของราชวิทยาลัยคิงคอลเลจในเคมบริดจ์เชียร์ มีบันทึกอยู่เรื่องหนึ่ง นิวตันพูดถึงวัตถุลึกลับ เขาเรียกมันว่า Emerald Tablets ที่เมื่อแปลเป็นภาษาไทยก็แค่แผ่นมรกต เขาไม่น่าจะเคยเห็นของจริง แต่บอกว่าเคยเห็นข้อความต้นฉบับจากภาษาละติน นิวตันได้แปลข้อความเหล่านั้น จดไว้ในบันทึกของเขาแบบนี้ครับ จริงแท้แน่นอน ไร้ข้อสงสัย สิ่งที่อยู่เบื้องล่างเหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน และสิ่งที่อยู่เบื้องบน เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง เพื่อสร้างปาฏิหาริย์แห่งสรรพสิ่ง และดังเช่นทุกสิ่งที่มาจากสิ่งเดียว โดยการเชื่อมประสานของสิ่งเดียว ทุกสิ่งจึงเกิดจากสิ่งนี้ด้วยการปรับตัว ดวงอาทิตย์คือบิดา ดวงจันทร์คือมารดา ลมพัดพามันในครรภ์ แผ่นดินคือผู้หล่อเลี้ยง บิดาแห่งความสมบูรณ์ในโลกอยู่ณที่นี้ พลังของมันจะสมบูรณ์ เมื่อมันกลับคืนสู่แผ่นดิน จงแยกแผ่นดินออกจากไฟ แยกสิ่งละเอียดอ่อนออกจากสิ่งหยาบ อย่างนุ่มนวลด้วยความภาคเพียร มันลอยขึ้นจากแผ่นดินสู่สวรรค์ และลงมายังแผ่นดินอีกครั้ง รับพลังจากเบื้องบนและเบื้องล่าง ด้วยวิธีนี้เจ้าจะได้รับเกียรติยศแห่งโลก และความมืดมนจะหายไปจากเจ้า พลังของมันเหนือกว่าพลังใดๆ เพราะมันเอาชนะทุกสิ่งที่ละเอียดอ่อน และแทรกซึมทุกสิ่งที่แข็งแกร่ง เช่นนั้นโลกจึงถูกสร้างขึ้น จากนี้การปรับตัวอันอัศจรรย์จึงเกิดขึ้น และวิธีการนั้นอยู่ณที่นี้แล้ว ด้วยเหตุนี้ข้าจึงถูกเรียกว่าเฮอร์มิสทริสเมกิตุส ผู้ครอบครองสามส่วนแห่งปรัชญาโลก และสิ่งที่ข้ากล่าวถึงการทำงานของดวงอาทิตย์ได้สำเร็จลุล่วงแล้ว นั่นแหละครับ ข้อความบนแผ่นมรกตเวอร์ชั่นของเซอร์ไอแซคนิวตัน หมายความว่านอกจากเวอร์ชั่นเนี้ยยังมีอีกหลายเวอร์ชั่นที่อ้างว่าเป็นข้อความคัดลอกมาจาก Emerald Tablet แผ่นนี้นะครับ ปัจจุบันนักวิชาการสามารถรวบรวมเวอร์ชั่นต่างๆ มาเผยแพร่ไว้บนเว็บไซต์ Universal Masonry ฟังไม่ผิดนะครับ เว็บไซต์แห่งนี้คือมหาวิทยาลัยของฟรีเมสันรวบรวมไว้เจ็ดเวอร์ชันในชื่อของ Emerald Tablets of Hermes ที่แปลว่าแผ่นมรกตของ Hermes ดังนั้นแทนที่เราจะไปตื่นเต้นกับชื่อของฟรีเมสันเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าในส่วนท้ายคำแปลของเซอร์ไอแซคนิวตันทำไมถึงได้ระบุชื่อของเฮอร์มิสทริสเมกิตุสว่าเป็นผู้ถือครองสิ่งนี้ และถ้ามันมีอยู่จริงอีกสามส่วนของแผ่นมรกตมันไปอยู่ที่ไหน และมีข้อความอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เฮอร์มิสทริสเมกิตุสหรือเฮอร์มิสผู้ยิ่งใหญ่เท่ากับสามพระองค์ไม่ก็ยิ่งใหญ่สามเท่า การมีตัวตนของเขาเรียกได้ว่าไม่ชัดเจนครับ เขามีชื่ออยู่ในตำนานยุคเฮเลนิสติก ในฐานะเทพเจ้าสองดินแดน ระหว่างเทพเฮอร์มิสของกรีก ซึ่งเป็นเทพแห่งการค้า การเดินทางและโชคลาภในฐานะผู้ส่งสารจากเหล่าทวยเทพ และเทพทอธของอียิปต์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งปรัชญา การเขียน เวทมนต์และดวงจันทร์ นักวิชาการยอมรับครับว่าเทพทั้งสองนั้นเป็นองค์เดียวกัน โดยมีความเชื่อในยุคแรกว่าเฮอร์มิสผู้นี้คือผู้สร้างคัมภีร์เฮอร์เมติกา ซึ่งเป็นชุดงานเขียนรวบรวมความรู้เกี่ยวกับปรัชญา จักรวาลวิทยา การเล่นแร่แปรธาตุ และเวทมนต์ เพียงแต่ยุคต่อมานักโบราณคดีได้พบว่างานเขียนเหล่านั้นถูกเขียนเมื่อช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยถึงสามร้อย แถมเนื้อหาข้างในยังเป็นการบันทึกบทพูดของเฮอร์มิสกับคู่สนทนา มันดูเหมือนกับนิยายมากกว่า ก็เลยไม่สามารถใช้เอกสารตัวนี้ ยืนยันการมีตัวตนของเฮอร์มิสได้ครับ นอกจากนี้ยังมีงานเขียนอีก สองสาม ชิ้น ที่ทำให้เข้าใจว่าเฮอร์มิสนั้นเป็นผู้เขียน แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่สักชิ้นครับ ตอนแรกแผ่นมรกตเฮอร์มิสชิ้นนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักในยุโรปมากเท่าไหร่นะครับ จนเข้ายุคคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ก็ได้มีนักแปลชาวสเปนชื่อว่าฮิวโก้แห่งซานตาลาได้แปลกิตาบเซียฮอลิกอร์ซึ่งเป็นชื่อของต้นฉบับแผ่นมรกตที่ถูกบันทึกเป็นภาษาอาหรับให้มาเป็นภาษาละตินครับ มันเป็นการแปลครั้งแรกๆที่ทำให้แผ่นจารึกมรกตได้เป็นที่รู้จักในกลุ่มชาวยุโรปอย่างกว้างขวาง และก็น่าจะเป็นต้นฉบับในภาษาละตินที่เซอร์ไอแซคนิวตันนำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับ หมายความว่าก่อนที่เซอร์ไอแซคนิวตันจะแปลข้อความบนแผ่นมรกตนี้ก็น่าจะมีนักเล่นแร่แปรธาตุยุคก่อนหน้าเคยศึกษาเรื่องของมันมาก่อนนานแล้วนะครับ เหล่านักเล่นแร่แปรธาตุเชื่อว่าแผ่นจากจารึกมรกตเฮอร์มิสนี้เป็นรากฐานของศาสตร์เล่นแร่แปรธาตุยุคกลางและยุคใหม่เลยครับ พวกเขาเชื่อมโยงมันเข้ากับศิลานักปราชญ์ซึ่งมิติที่หกเคยทำคลิปพูดถึงมันไปแล้วก่อนหน้า ว่ามันคือศิลาที่จะทำให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนอะไรให้เป็นทองคำก็ได้ พวกเขายังเชื่อว่ามันคือสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว ที่เชื่อมโยงระหว่างทุกสรรพสิ่งที่จะนำพาศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุให้บรรลุสู่ความสมบูรณ์ทางด้านจิตวิญญาณได้ นั่นก็เลยไม่แปลกที่เซอร์ไอแซคนิวตันที่ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเล่นแร่แปรธาตุจะพยายามทำความเข้าใจมันด้วยการแปลข้อความที่เขาเชื่อว่ามันเคยถูกสลักอยู่บนแผ่นมรกตนั้นจริงๆ ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ที่หมายถึงยุคใหม่ที่โลกเริ่มพัฒนาแล้ว ได้มีกลุ่มผู้ชื่นชอบเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ หันมาสนใจเจ้าแผ่นมรกตชิ้นนี้ด้วยครับ โดยพวกเขามองว่าแผ่นมรกตเฮอร์มิสนี้น่าจะเป็นกุญแจไขความลับของจักรวาล ที่จะนำพาพวกเขาพัฒนาจิตวิญญาณไปสู่จุดสูงสุดได้ พวกเขาตีความเนื้อหาบนแผ่นจารึกที่มิติที่หกได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นนั้น มองว่ามันน่าจะเป็นข้อความแฝงนัยยะ ที่หากสามารถตีความที่ซ่อนเอาไว้ได้สำเร็จ มันก็จะทำให้พวกเขาได้พบหนทางทั้งหมดที่พวกเขาเชื่อครับ นอกจากเนื้อหาบนแผ่นมรกตที่ถูกเชื่อว่ามันเป็นแผ่นมรกตของจริง กลุ่มนักเล่นแร่แปรธาตุยุคกลาง ยังเชื่อว่าแผ่นมรกตดังกล่าว น่าจะทำมาจากธาตุสีเขียวบางชนิด บางทีมันอาจจะทำมาจากแก้วสี ซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นแค่ความเชื่อนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีใครเห็นของจริงมาก่อน สิ่งที่พอจะยืนยันได้ ต้นฉบับจริงๆ น่าจะมาจากภาษาอาหรับ แต่กับเรื่องอายุที่แท้จริงของมัน พวกเขาก็ทำได้แค่เชื่อไปก่อนว่า อย่างน้อยมันก็น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย ปี เพราะนอกจากเวอร์ชั่นที่ถูกนำมาแปลนี้ ยังพบเวอร์ชั่นอื่นๆ ถูกบันทึกอยู่ในตำราภาษาอาหรับโบราณ ที่แต่ละเวอร์ชั่นนั้นจะมีส่วนทั้งคล้ายและไม่คล้ายกัน เรื่องอายุประมาณ สองพัน กว่าปีนี้ ถือว่าเป็นอายุที่สมเหตุสมผลแล้วนะครับ มันสอดคล้องกับประวัติศาสตร์โบราณ พื้นที่เมโสโปเตเมียในอดีตนั้น มีตัวอักษรใช้กันไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน ปีที่แล้ว ภาษาอาหรับเป็นภาษาที่เพิ่งเกิดตามมา แต่เชื่อไหมครับ ตามเว็บไซต์ไวรัลของไทย กลับระบุอายุของแผ่นจารึกนี้ว่า มันน่าจะเก่าแก่ไม่น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน ปี ก่อนจะมีคริสต์ศักราช หรือประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าปีเลยทีเดียว มิติที่หกพยายามค้นหาตัวเลขระดับ สามหมื่น กว่าปีนี้มันมาจากไหน ก็พบเงื่อนงำมาจากหนังสือยุคใหม่ ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายในช่วงปี สองพันสิบเก้า หรือประมาณ หก ปีก่อน Compendium of Emerald Tablets หรือบทสรุปของแท็บเล็ตมรกต เขียนโดยบิลลี่คาร์สัน เขายกตัวเลข สามหมื่นหกพัน ปีก่อนคริสตกาล ว่ามันเป็นอายุของแผ่นจารึกมรกตนี้ และอ้างชื่อผู้ที่สร้างมันว่าทอธ ที่ไม่ได้บอกว่าเป็นเทพเจ้าในตำนานอียิปต์ครับ แต่บอกว่าเป็นกษัตริย์นักบวชชาวแอตแลนติส ที่ไปก่อตั้งอาณานิคมในอียิปต์โบราณ เขียนมันด้วยภาษาแอตแลนติสที่แบบถ้าใครได้ชมคลิปมิติที่หกเรื่องแอตแลนติสมาแล้วเนี่ยก็พอจะทราบนะครับว่าแอตแลนติสมันเป็นเมืองตำนานทุกวันนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วทอสก็เป็นชื่อของเทพอียิปต์ทำให้เนื้อหาที่บิลลี่คาสันกล่าวอ้างมาก็น่าจะเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดที่เขาคิดขึ้นมาเองทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเรื่องอายุ สามหมื่นหกพัน ปีหรือ สามหมื่นแปดพัน ปีอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะไม่มีหลักฐานอื่นมายืนยันและอายุ สามถึงสี่พัน ปีที่นักเล่นแร่แปรธาตุไปจนถึงนักวิชาการยุคนี้เขาเชื่อมันก็ไม่มีหลักฐานยืนยันเช่นกันครับเพียงแต่ว่ามันดูเป็นเหตุผลมากกว่าเท่านั้นเอง กลับมาที่ตัวจารึกมันเคยมีอยู่จริงหรือไม่เรื่องนี้ก็ถือว่ายังไม่มีข้อสรุปครับแม้มันจะมีข้อความโบราณที่อ้างว่าคัดลอกมาจากแผ่นมรกตแต่มันก็ยังนำมาใช้เป็นหลักฐานยืนยันไม่ได้นักวิชาการจึงถูกแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่ามันเคยมีอยู่จริงกับอีกฝ่ายที่ไม่เชื่อว่ามันเคยมีอยู่ ฝั่งที่เชื่อว่ามันมีจริงนั้นเหตุผลค่อนข้างดีมากๆครับแม้พวกเขาจะเชื่อว่ามันเคยมีอยู่แต่เฮอร์มิสทริสเมกิตุสเป็นบุคคลที่มีชื่อเพียงในตำนานผู้เขียนจารึกจึงสามารถเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นนักบวชโบราณสักคนที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในคำสอนบางอย่างและตัวแผ่นจารึกนั้นก็น่าจะทำมาจากแก้วสีและอาจถูกทำลายในเวลาต่อมาจากเหตุที่ไม่คาดฝันเช่นไฟไหม้ กลุ่มที่ไม่เชื่อในการมีอยู่นั้นพวกเขามองว่าในเมื่อผู้เขียนที่ถูกอ้างในจารึกนั้นไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงมาก่อนใดๆก็ตามที่พูดหรือยกมาหลังจากนั้นก็ย่อมไม่เคยถูกจารึกไว้บนวัสดุใดๆทุกอย่างเป็นเพียงแค่จินตนาการของผู้เขียนโบราณที่ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ข้อความที่บอกว่ายังมีจารึกอีกสองแผ่นก็ยังไม่มีบันทึกใดระบุว่ามีความสอดคล้องการจะนำไปเชื่อมโยงกับศิลานักปราชญ์ก็ยิ่งไม่ใช่เรื่องที่สมควรจะกระทำเพราะเป็นที่รู้กันว่าศิลานักปราชญ์นั้นก็เป็นของที่ไม่เคยมีใครพบของจริงมาก่อน เหตุผลของทางนี้ก็ถือว่าถูกของเขาเหมือนกันนะครับเพราะยุคอดีตการเขียนคัมภีร์หลายฉบับนั้นถือว่ามีปริศนาอะไรแบบนี้เหมือนกันอยากให้ฟังหูไว้หูนะครับใดๆที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้แต่มีบันทึกมากมายพูดถึงมันนั้นอาจจะเคยมีจริงหรือไม่เคยมีจริงก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละฝ่ายต่างก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี